ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
โรงเรียนบ้านจอมพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ผู้บริหารสถานศึกษา นายอมรเดชดีนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมพระ นางสาวศิริรัตน์สง่างาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมพระ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา แต่งกายสะอาด มารยาทดี วจีไพเราะ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ต้นแบบแหล่งเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2568 โรงเรียนบ้านจอมพระ มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สุขภาพดี วิถีพอเพียง เคียงคู่ชุมชน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านจอมพระค่ะ ดิฉันนางจิดาภาวัฒนสังขโสพล ในวันนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในการพาชมนะคะ บริบท และการดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านจอมพระ ปีการศึกษา 2565 ซึ่งในวันนี้เราจะได้พบกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาว และบริบทห้องเรียนสีขาว คลินิกเสมารักษ์ที่ทางโรงเรียนบ้านจอมพระได้ดำเนินการตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยแบ่งเกณฑ์การประเมินดังนี้
มาตรการด้านการป้องกัน กิจกรรมโครงการห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด โดยมีองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาวคือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม โดยประกอบไปด้วยนักเรียนแกนนำแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 18 ห้อง ผ่านการประเมิน อยู่ในระดับดีเด่นทุกห้อง โรงเรียนบ้านจอมพระได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยจัดทำโครงการและดำเนินงานตาม 7 ขั้นตอนของโรงเรียน ประกอบด้วย 1. มีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ 2. การบริหารจัดการเพื่อเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ 3. จัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้โรงเรียนปลอดบุหรี่ 4. แผนการสอนเรื่องบุหรี่ 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ 6. การดูแลช่วยเหลือไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่ และ 7. การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด กิจกรรมโครงงานคุณธรรมเรื่องธงสีมีดีอะไร รับผิดชอบโดยสภานักเรียน ทำการตรวจบริเวณทำความสะอาดที่รับผิดชอบในแต่ละชั้น เพื่อให้คะแนนและประกาศผลหน้าเสาธงเพื่อรับธงความดี ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการทำความดีและมีความรับผิดชอบ กิจกรรมครูแด โรงเรียนได้ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรจอมพระ มาให้ความรู้เรื่องยาเสพติด และการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้แก่นักเรียน ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การจัดทำป้ายนิเทศ การจัดทำสื่อ การวาดภาพระบายสี กิจกรรมสวดมนต์ การอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการเสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ วันสำคัญทางศาสนา สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ วันวชิราวุธ วันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือโลก และกิจกรรมกีฬาสี มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ส่งผลให้สามารถคัดกรองนักเรียนออกมาตามตัวชี้วัดได้ดีพอสมควร ทั้งนี้ได้ติดตามดูสภาพจริงที่บ้านของนักเรียน ทำให้ครูประจำชั้นได้ทำความรู้จักกับนักเรียนได้มากขึ้น จนสามารถจำแนกนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เพื่อจะดำเนินการส่งเสริมและช่วยเหลือต่อไป มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนพบว่า ไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง และเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใด แต่ได้เตรียมการรองรับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที ทางโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ทั้งที่โรงเรียนและเปิดคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์ดำเนินงานเพื่อให้คำปรึกษาเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคมให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิตใจไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การพนัน การทะเลาะวิวาท และการลักขโมย เมื่อดำเนินการบำบัดและปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการรายงานผลการดำเนินการให้ผู้บริหารทราบต่อไป มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านจอมพระจัดตั้งตู้แดงเสมารักษ์เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด อบายมุข ปัญหาทางเพศ การลักขโมย และการทะเลาะวิวาท โดยมีตู้แดงเสมารักษ์ มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข และมีการรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหา มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านจอมพระได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ โรงเรียนมีกิจกรรมหลัก โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สภานักเรียน ตู้แดงเสมารักษ์ และคลินิกเสมารักษ์ โดยมีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ มีห้องปฏิบัติกิจกรรม มีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง โรงเรียนบ้านจอมพระ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้แก่สำนักงานเทศบาลตำบลจอมพระ โรงพยาบาลจอมพระ สถานีตำรวจภูธรจอมพระ เครือข่ายผู้ปกครอง และสถานศึกษาเครือข่าย
และนี่คือผลลัพธ์ของการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านจอมพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1ค่ะ